เรื่องนี้ต้องขยายของเตยวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของดาราที่ทำงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กนะคะต้องขอเท้าความก่อนว่าที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาขยายเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะถึงดาราเด็กจีโน่ชูต
ค่ะ อา ค่ะ อา
ต้องบอกว่าเป็นอดีตดาราเด็กสิถึงจะถูก
ดิฉันจำได้จำได้น้องจีโน่
นี่แหละเขาบอกว่าคนที่วัย 30 ขึ้นไป
<laughs> ไม่น่าพูดเลย
จะจำได้นะคะที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะจู่ๆก็มีข้อความโพสต์ขึ้นมายอมรับว่าตอนนี้กำลังบำบัดยาเสพติดอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
นี่แหละใช่ไหมเจ้
ใช่แล้ว
แฟนละครวัย 30 อัพจะต้องจำได้แน่ๆเลยนะคะ กับเด็กชายอ้วนจ้ำม่ำตาโตน่ารักคนนี้ และนี่คือภาพปัจจุบันค่ะ ที่เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็วัย 25 ปีจีโน่ชูส
ค่ะ
หันหลังให้วงการบันเทิงไปกว่า 10 ปีแล้วค่ะเพื่อไปเรียนเป็นเชฟทำอาหารอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ล่าสุดนะคะก็แชร์ตัวเองผ่าน Facebook ตามภาพนี้เลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตหยำเป
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกขาดความสุขในวัยเด็ก เพราะว่ามัวแต่ทำงานก็เลยอยากจะทำอะไรเพื่อชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปในวัยเด็กนั่นเอง ประกอบกับช่วงนั้นนะคะ
อืม
ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยประดังประเดเข้ามาในชีวิต ก็เลยหลงผิดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตอนอายุ 15 ค่ะ
ค่ะ
งานนี้เราก็เลยไปถามคู่สามีภรรยาแอนอลิชาและภูริหิรัญพฤกษ์นะคะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาก้าวเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 10 กว่าๆค่ะ จนตอนนี้เนี่ยวัยใกล้
อืม
40 กันทั้งคู่แล้ว ก็บอกว่าการเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะ ชีวิตเนี่ยจะเสียหลักได้ง่าย ถ้าหากว่าไม่ประคองชีวิตกันให้ดีๆ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มองว่าการเลือกคบเพื่อนเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
อืม
เพราะถ้าหากว่าได้เพื่อนดีก็จะพากันรักดีทำงานเก็บสตางค์แต่ถ้าหากว่าเจอเพื่อนไม่ดีเนี่ยก็อาจจะพากันเสียคนได้เลยนะ
ครับ
จริงๆอันว่ามันอยู่ที่ตัวเองด้วยแล้วก็อยู่คนรอบข้างที่เราเลือกเอาคนที่มาอยู่รอบตัวเราด้วยสังคมที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเลือกคนที่ดีๆมาอยู่ใกล้ๆตัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบนั้นมันก็จะไม่มีอะค่ะอันว่าเนาะ
จริงๆอาชีพนักแสดงเนี่ยมันได้ง่ายหมดง่าย เมื่อก่อนนี่ก็เคยมีชื่อเสียงมากขนาดไหน ดูวันนี้ก็อาจจะแบบเป็นคนที่ต้องไปทำงานแบบหาเช้ากินค่ำเพื่อให้เลี้ยงตัวเองไปวันๆก็มี เพราะว่าในช่วงที่เขามีเงินเยอะๆเขาใช้ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็อยากให้มอง ดูตัวอย่างหลายๆตัวอย่างในสังคม